สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิริวิทย์ชัยเสนาเด็กมสองทับหกเลขที่เจ็ดครับ วันนี้มาอัดคลิปกลางภาคกับเส้นขนานครับ ครับ ข้อแรกนะครับ มาดูเขาให้ P O Q P O Q เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม R O S เรามาหาค่า x ก่อนครับ ค่า x ค่า x เท่ากับ P Q นะครับ P Q ตัวนี้เขียนอะไรครับ x เท่ากับ P Q อ่าเรามาดูตรงนี้นะครับ P ตรงนี้อ่าตรงกับ R ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Q ตัวนี้ตรงกับ S ตัวนี้ ดังนั้นมาดู R S ครับ R S อยู่นี่ P Q จะเท่ากับ R S แล้วมาดูครับ R S ตัวนี้ ตรงกับ สิบ นะครับ แล้วเรามาหาค่า y ต่อครับ ค่า y ตรงนี้นะ อ่า มันตรงกับ p กับ o ครับ นี่ p o เขียนไปเลยครับ y เท่ากับ p o เอามาดูตรงนี้ต่อเลยครับ p ตรงนี้นะครับ ก็ตรงกับ r เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดู r ตรงนี้ แล้วก็ o ตรงนี้นะครับ ตรงกับ o ตัวนี้ แล้วมาดู R O ครับ R O R O ตรงกับ สิบห้า เพราะฉะนั้น R O เท่ากับ สิบห้า ไปเลยครับ เรามาหาค่า z ต่อ ค่า z ตรงนี้นะครับ r มันตรงกับ O S ใช่ โอเคตรงกับ O S นะครับ เรามาดูตรง O กับ S ตรงนี้ O กับ S ตรงนี้ตรงกับ O แล้วก็ Q ของสามเหลี่ยม P O Q นะครับ เราเขียนมาเลยครับ O Q เท่ากับ O Q นะ เรามาดู O กับ Q ตรงนี้นะครับ O กับ Q ตรงนี้ตรงกับ สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ เราก็เขียนมาเลย O Q เท่ากับ สิบสี่ เซนติเมตรครับ ข้อนี้นะครับ เรามาเริ่มที่มีนักเรียนชาย ยี่สิบแปด คนครับ นักเรียนชาย แล้วก็นักเรียนหญิง นักเรียนหญิง ยี่สิบสอง คนครับ เอา ห้าสิบไปลบ ยี่สิบแปด นี่นี่ แล้วก็ x ชายเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบครับ แล้วก็ x หญิงเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นเราก็หาค่า x เท่ากับซิกมา x เท่ากับ n ครับ แล้วก็เราจะเอาค่าหนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้นะครับ มาคูณกับจำนวนนักเรียนชาย ยี่สิบแปด แล้วก็บวกกับค่าหนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้นะครับ แล้วก็คูณกับจำนวนนักเรียนหญิง แล้วก็หาร ห้าสิบ คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ โอเคครับ จากหลังจากที่คูณกันเสร็จนะครับ ก็จะได้ ห้าพันสี่สิบ บวกด้วย สามพันสามร้อย ครับ แล้วก็หาร ห้าสิบ เหมือนเดิม หลังจากบวกแล้วก็หารเสร็จนะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปด ครับ ครับ เรามาเรียงเลขจากน้อยไปมากก่อนดีกว่าครับ จากสอง แล้วก็สอง ต่อไปก็สาม ต่อด้วยสี่ แล้วก็สี่ สี่สามตัว จากนั้นก็ห้า สองตัวครับ ต่อไปก็หก เก้า สิบสอง สิบแปด เรามาทำ A ก่อนดีกว่าครับ ค่า A คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือตัวนี้ ค่า A เราต้องเอาทุกตัวในนี้นะครับ มาบวกกัน แล้วก็หารด้วย สิบสอง คือจำนวนเลขทั้งหมดที่มี
ตอนโอ๊กลงไปปุ๊บตอนขากลับอะขอบคุณพี่ก้าจัดเลย มันบอกไม่มีพี่ก้ายังแย่เลยเนี่ยโคตรง่วงเลยบอกตรงๆแต่ไม่อยากพูดไม่อยากพูดตอนอยู่บนรถไง
เดี๋ยวเหลิงหนีนอนได้
แล้วก็หาร สิบสอง ครับ
พี่ก้าบอกว่าพี่ก้าเนี่ยอัดซื้อซื้อกาแฟมาเลย ขาดตะหลุมเพื่อนเลย
พอบวกเสร็จหารเสร็จก็จะได้ หกจุดหนึ่งหก ครับ แล้วก็เลขหกซ้ำ ส่วน B มีเราต้องหาค่า เมตร ตำแหน่งเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับ สิบสอง คือจำนวนทั้งหมดครับ เท่ากับ สิบสอง บวกหนึ่ง หารสอง ก็จะได้ หกจุดห้า เท่ากับ สี่บวกห้า อ่า หกจุดห้า ตัวนี้นะครับ คือ อ่า เรามานับตัวนี้ครับ หกจุดห้า คือ หก หก ระหว่างเจ็ดครับ หกถึงเจ็ด หกจุดห้า แล้วเรามานับตัวนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ครับ สี่กับห้า คือตำแหน่งที่หก และห้า ตำแหน่งที่เจ็ด แล้วก็เขียน สี่ ตำแหน่งที่หก แล้วก็ห้า ตำแหน่งที่เจ็ดครับ ห้า
เมื่อก่อนในห้อง
หารสอง
ตอนแรกมันไม่มีไงตอนแรกมันมีแล้วมันก็หายไปแล้วมันก็กลับมา
ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าหารสองจะได้ อ่า สี่จุดห้า ต่อไปมาหาค่า c ครับ ค่า c คือเลขที่จำนวน ซ้ำเยอะที่สุดครับ จำนวนซ้ำเยอะที่สุดก็คือ อ่า สี่ครับ สี่ สี่ สามตัว ก็คือ อืม ก็จะได้สี่ สี่เท่ากับสี่ ต่อไปหาค่า d พิสัย เลขมากที่สุดนะครับ ก็จะได้คือ สิบแปด แล้วก็เอามาลบกับเลขที่น้อยที่สุดคือ สอง ครับ จะได้ สิบหก เรา เราก็จะเรียง จากน้อยไปหามากนะครับ น้อยที่สุดก็คือ C ต่อมาก็ B แล้วก็ A ต่อครับ แล้วก็ D ปิดท้ายครับ ครับ ข้อนี้ โจทย์เขาให้หาอันตภาคชั้นสูงสุดนะครับ แล้วเขาให้ จุดกึ่งกลางของชั้นที่สามมาก็คือ เจ็ดสิบสองจุดห้า ตัวนี้
เดี๋ยวจะซื้อไปตลาด
แล้วเราก็จะสร้างตารางขึ้นมาคร่าวๆกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวนะ
ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด
ซื้อมาแล้วสองร้อยเก้า
ชั้นที่สาม ที่สี่โอเคครับมา แล้วก็ ชั้นที่สาม นี่ครับคือ เจ็ดสิบสองจุดห้า เจ็ดสิบสอง จุดห้าตัวนี้นะครับ เราต้องหันไปทางนี้ครับเพื่อเพิ่มมากขึ้น แล้วครึ่งหนึ่งของเก้าก็คือ สี่จุดห้า ครับ ไปทางนี้ก็ สี่จุดห้า แล้วก็ถ้าเราเอา เจ็ดสิบสองจุดห้า เอาไปลบกับ สี่จุดห้า เราก็จะได้ หกสิบแปด ก็คือชั้นนี้ แล้วก็เอา เจ็ดสิบสองจุดห้า บวกกับ สี่จุดห้า นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด แล้วฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สิบ นะครับ หกสิบแปด เพิ่มอีก สิบ ก็จะเป็น เจ็ดสิบแปด ครับ แปดสิบแปด ครับ เก้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยแปด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบ จะเป็น แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ เพราะฉะนั้น อันตภาคชั้นที่มีข้อมูลสูงที่สุดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปด ถึง หนึ่งร้อย สิบเจ็ด ครับ ครับ ข้อนี้เขาให้หาจำนวนที่มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ทำงี้ก่อนเลย มีเดียม เท่ากับ สี่สิบ ครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็พิสัย เท่ากับ สามสิบสี่ นะครับ เราจะแทนด้วยค่า A B C นะครับ A B C ค่าเฉลี่ย อ่า ไม่ใช่ ค่ามีเดียมนะครับ สี่สิบ ก็จะอยู่ตรง B นะครับ เพราะมันเป็นเลขตรงกลาง แล้วก็ เราจะหาค่าพิสัยนะครับ เอ้ย เราจะหาค่าเฉลี่ยนะครับ คือ เอาค่าเฉลี่ย แล้วก็เอาจำนวนทุก ทุกจำนวนนะครับ มาบวกกัน ก็จะได้ A บวก สี่สิบ บวก C หารด้วยจำนวน ทั้งหมดที่มีนะครับ ก็คือ สาม เราจะเอาสามตัวนี้ไปคูณกับห้าสิบนะครับ ก็จะได้เป็น A บวก C บวก สี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แล้วก็เราจะย้ายข้างสมการใช้เอาสี่สิบตัวนี้ย้ายข้างสมการไปลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น A บวก C เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบลบสี่สิบ ก็จะเป็น A บวก C เท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับ แล้วเราก็จะเขียนใหม่ให้เป็น C บวก A เท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับ แล้วเราก็จะมาทำค่าพิสัยกัน ค่าพิสัยก็คือเอาเลขมากที่สุดครับ ไปลบกับเลขน้อยที่สุด แล้วค่าพิสัยก็คือสามสิบสี่ จากนั้นนะครับ นี่คือสมการตัวที่หนึ่ง นี่คือสมการตัวที่สอง เราเริ่มที่สมการตัวที่สองครับ ตัวนี้ C จะเท่ากับ A บวกสามสิบสี่นะครับ ก็คือย้ายข้าง A เอา A ย้ายข้างสมการไปลบกับสามสิบสี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ก็จะนำเอา C ไปแทนหนึ่ง ไปแทนในช่องสมการที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น A บวกสามสิบสี่บวก A เท่ากับหนึ่งร้อยสิบ A บวก A นะครับ ได้ สอง A แล้วก็ย้ายข้างสมการจากสามสิบสี่ไปลบกับหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบลบสามสิบสี่ ก็จะได้ สอง A เท่ากับ เจ็ดสิบหก ครับ แล้วก็เราจะเอาสองตัวนี้นะครับ ย้ายข้างสมการไปหารกับเจ็ดสิบหกตัวนี้ หารสองครับ ก็จะได้ A เดียวเท่ากับสามสิบแปดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ C บวก A เท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับ แล้วก็ A ตัวนี้นะครับคือสามสิบแปดตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ C บวกสามสิบแปดเท่ากับหนึ่งร้อยสิบ ย้ายข้างสมการจากสามสิบแปดไปลบหนึ่งร้อยสิบนะครับ C เท่ากับหนึ่งร้อยสิบลบสามสิบแปด ก็จะได้ C เดียวเท่ากับเจ็ดสิบสองนะครับ ครับ ข้อนี้นะครับ เขาให้หามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ นี่ ครับ รูปนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส คุณสมบัติสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือมุมทุกมุมนะครับจะเป็นฉากหมดเลย นี่อย่างตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็มุมนี้นะครับเป็นหกสิบ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็นหกสิบด้วย แล้วก็มุมนี้เป็นสามสิบ มุมนี้ก็ต้องสามสิบด้วยครับ เพราะฉะนั้นฉากนี้มันเป็นฉากด้านๆ แล้วก็ตรงนี้ด้วยฉากด้านๆ มันจะหาได้เลยนะครับ ข้อหนึ่ง A B F A B F A B F จะได้สามสิบครับ แล้วก็ B D C B D C จะได้หกสิบครับ A B D A B D นี่เป็นเป็นมุมฉากนะครับ เราต้องหาตรงนี้ให้มันได้เก้าสิบ ก็คือใส่อีกไปเข้าไปอีกสามสิบ เพราะนั้นก็จะเป็นหกสิบครับ F B C F B C เราก็จะได้หกสิบครับ เพราะฉะนั้นมุมที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ ก็จะเป็นมุม A B F ครับ ก็คือข้อนี้ ครับ ข้อนี้เขาให้สามเหลี่ยม A B C มานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็วาดสามเหลี่ยมก่อนเลยครับ โอเค แล้วก็จะมี A เป็น R A เป็นยอดนะครับ แล้วก็ B C A B นะครับ จะเท่ากับ เจ็ดเอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด ครับ แล้วก็ A C เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวก สิบเอ็ด ไอ้ บวกหนึ่งครับ บวกหนึ่ง แล้วก็ B C จะเท่ากับ หกเอ็กซ์ บวกแปด นะครับ เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ข้างฝั่งสองฝั่งนี้จะเท่ากันนะครับ เราก็ทำสมการได้เลยครับ ก็จะเป็น เจ็ดเอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง ครับ เราจะให้ สองเอ็กซ์ นะครับ มาอยู่กับ เจ็ดเอ็กซ์ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็น เจ็ดเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่ง บวก สิบเอ็ด ครับ เจ็ดลบ เจ็ดเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ จะได้ ห้าเอ็กซ์ ครับ แล้วก็ หนึ่ง บวก สิบเอ็ด จะได้ สิบสอง แล้วเราก็จะย้ายข้างสมการครับ จาก ห้า ตัวนี้ไปหารกับ สิบสอง ครับ ดังนั้นหารกันเสร็จก็จะได้ สองจุดสี่ ครับ แล้วก็เขาให้หาความยาวรอบรูป ครับ เขียนเป็น สิบห้า x ลบสอง เรารู้ x แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอา สิบห้า ตัวนี้ครับ วงเล็บเปิดด้วย คูณกับ x ครับ x ก็คือ สองจุดสี่ สองจุดสี่ ครับ แล้วก็วงเล็บปิดลบด้วย สอง ตัวนี้นะครับ สามสิบห้า คูณ สองจุดสี่ นะครับ ก็จะได้ สามสิบหก สามสิบหก ลบสอง ก็จะเป็น สามสิบสี่ ครับ เพราะฉะนั้นตอบ สามสิบสี่ ครับ ครับ ข้อนี้ครับเขาให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับอ๋อเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ดี อี นะครับ เราเขียนก่อนเลย สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ ดี อี ครับ แล้วเรามาดูโจทย์ตรงนี้นะครับ เอ บี นะครับ เอ บี ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เท่ากับ เอ ดี ตัวนี้ครับ แล้วก็ เอ ซี นะครับ มาดู เอ ซี เอ ซี ตรงนี้ครับ A เท่ากับ A นะครับ เขียน A ก่อนเลย แล้วก็ C นะครับ เท่ากับตัว E ตัวนี้ ก็จะเป็น A E แล้วก็ บี ซี ครับ บี ซี นี่ B กับ C มันตรงกับตัว D E ตัวนี้นะครับ เราเขียนไปเลย D E แล้วก็ B A C นะครับ B A C B B ตัวนี้ครับ ตรงกับ D เขียน D แล้วก็ A นะครับ A ตรงกับ A แล้วก็ C ตัวนี้ครับ C ตัวนี้ตรงกับ E ข้อนี้ A C B ครับ A A ตรงกับ A อยู่ครับ แล้วก็ C ตัวนี้ C ตรงกับ E แล้วก็ B B ตรงกับ D ครับ A C E A E D A B C ตัวนี้ครับ A B C ก็ตรงกับ A ก็ตรงกับ A ครับ B B ตรงกับ D แล้วก็ C นะครับ C ตรงกับ E ครับ ครับ จบแล้วครับ